ครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงบำรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาติดตามผลการทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสวนโกโก้ครับที่ปลูกในป่ายางครับแล้วเขาก็ปลูกได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าติดปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหน่อยอยู่ที่หมู่5ครับตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงที่นี่ครับเขาปลูกโกโก้ไว้เรียกว่า800กว่าต้นครับในพื้นที่12ไร่พร้อมกับต้นยางด้วยนะครับและที่สำคัญครับเขาปลูกมาเป็นอายุของโกโก้3ปีแล้วและโกโก้ให้ผลผลิตมาตั้งแต่ตอนอายุ2ปีณวันนี้ก็เข้าปีที่3ของโกโก้เขาบอกว่าโกโก้เนี่ยสามารถให้ผลผลิตไปได้ถึง50ปีที่สำคัญครับมันโตขึ้นเรื่อยๆและให้ผลผลิตดีขึ้นเรื่อยๆแต่ปัญหาของที่นี่ครับปรากฏว่าโดนโรคลุมเล้าไม่ว่าจะเกิดต้นแห้งนะครับลาดำต่างๆตลอดจนนะครับผลเสียหายเกิดจากการที่เรียกว่ามีศัตรูพืชเข้ามาทำให้ผลนั้นเกิดการที่เรียกว่าไม่สวยงามเขาบอกว่าสามารถแก้ปัญหาด้วย3เกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนยืนข้างซ้ายของผมนี่มีชื่อเรียงเสียงอะไรครับ
ชื่ออำพรแก้วประดิษฐ์ครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อพรครับ
ชื่อพรนะครับ
ครับผม
งั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่พร
ครับผม
นะครับผมอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรียนเชิญแนะนำตัวครับ
ชื่อเพ็ญจันทร์ถิ่นแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ
ครับพี่น้อยครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนโกโก้ในป่ายางอย่างนี้ครับ
เริ่มแรกเลยนะคะณพรแกปลูกโกโก้นี่แกมีปัญหาเรื่อง ดอกออกมาแล้วก็หลุดร่วงค่ะ ลูกออกมาแล้วก็เกิดเชื้อรา แล้วก็ผิวของโกโก้นี่ไม่สวยก็เลยมาแนะนำผลิตภัณฑ์ ทีนี้ณพรมาใช้ในระยะเวลา3 เดือนนี่แสดงว่ามันเห็นผลแตกต่างขึ้นค่ะอาจารย์
เริ่มตั้งแต่เดือนไหนครับที่เริ่มใช้มา
ตั้งแต่เดือนมีนาค่ะ
มีนา68นี่นะฮะ
ค่ะ มีนา68ค่ะ
โอ้68ใช้มานี่เป็นระยะเวลา3เดือน
ค่ะ3เดือน
ตั้งแต่เดือนมีนาคมพฤษภาคมนี่มิถุนายนแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นระยะเวลา3เดือน ตัวนี้ผมขอกลับมาถามที่พี่พร พี่พรครับทำไมถึงมาคิดปลูก โกโก้ในป่ายางอย่างนี้ครับ
ผมก็ศึกษาประมาณ3 ปีก็ว่าปลูกได้ในสวนยางเพราะมันจะปลูกในร่มเงามันจะอยู่ใต้ร่มเงาของสวนยางป่ายางเขาเลยลองทดลองดูที่ก็เลยปรึกษาหาเพื่อนที่มาว่ามีพันโกโก้ที่ไหนมั่งเขาบอกเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วคุณเอามาเลยเดี๋ยวผมจะเอาสัก400
ครับ
ต้นก่อนนะเขาก็เอามาให้ในราคาต้นประมาณ55
ตอนนั้นแพง
บาทต่อต้น
55 บาท
ครับผม
เอามาปลูกทั้งหมดตอนนั้น400ต้น
ครับผมก็เลย
แล้วเรารู้วิธีการปลูกระยะห่างหรือว่า
ไม่ได้เด่นเลยคือศึกษาด้วยตนเอง
ห่างกันขนาดไหนครับการปลูกของเราเนี่ย
ก็สวนยาง4 เมตรโกโก้ก็4 เมตรเท่ากันตลอดแปลง
และปัจจุบันนี้มีทั้งหมดกี่ร้อยต้นครับ
800 ต้น
อายุโกโก้นี่เขาเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ปีไหนครับ
ก็ 3 ปี ประมาณ2 ปีครึ่งก็เริ่ม
ก็นี่หมายความว่าตอนที่6เดือนที่แล้วได้มาแล้วผลผลิต
ได้มาแล้วได้มาเรื่อยๆ
เริ่ม แล้วมันมีการรับซื้อหรือว่าอย่างไรครับ
ก็มารับที่บ้าน
มีตลาดรับซื้อแน่นอน
ครับผม
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะเราใช้วิธีการบำรุงดูแลรักษาพี่พรทำอย่างไรในช่วงแรกๆก่อนที่จะเจอสามเกลอครับ
ก็ใช้ปุ๋ยสูตรธรรมดานี่แหละสูตร15 15มั่ง
ทางดิน
พูดได้นะตั้งดินอย่างเดียวแล้วก็ไอ้อื่นก็ไม่เกี่ยวไม่ได้ทำอะไรมัน
ครับ และโรคที่มันมาลุมเล้าช่วงหลังๆที่เราหาทางแก้ไขไม่ได้เนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างครับ
ก็ว่ามีดอกร่วงลูกเหี่ยว
เหี่ยวจากต้นเหี่ยวหรือว่า
จากต้นจากต้นเหี่ยวเนี่ยต้นก็เหี่ยวด้วยบางต้นก็มันใช่แล้วก็ต้นมันก็เริ่มต้นแห้งอ่ะ
ดอกก็เหี่ยวด้วย ต้นแห้งอ๋อ
ต้นแห้งต้นแห้ง
ต้นแห้งต้นแห้ง
ต้นแห้ง
ดอกที่มีก็เกิดการ
หลุดร่วง
หลุดร่วง
หลุดร่วงลูกก็เหี่ยวแห้ง
แล้วพอเป็นผล
มันก็เหี่ยวแห้ง
เหี่ยวแห้ง
เหี่ยวแห้งไปเลย
โอ้นี่ก็ถือว่าอนาคตข้างหน้าเราเสียใจกับมันแน่นอน
ก็น่า จะเสียใจอยู่เดี๋ยวเพราะว่าอย่างไรก็ศึกษาอยู่นะศึกษาจากเนี่ย
ศึกษาอยู่ ครับ
แล้วก็ได้คนนี้แหละมาที่บ้านก็บอก
พี่น้อยเนี่ยนะ
พี่น้อยนี่แหละว่า
พี่น้อยเขามาบอกยังไงเรา
ต้องใช้นี่ดีดูที่พรว่ามันจะได้ผลไหมก็เอามาเลยงั้นจะใช้เลยแหละเพราะว่า
ครับ
อย่างไงเราต้
หาวิธีอยู่แล้วนะหาวิธี
องช่วยเขาหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้แหละ
ลงทุนไปแล้ว
ใช่ลงทุนเข้าไป
อายุ 3 ปีแล้ว
ใช่ผมครับผม
ถ้าจะเพิ่มเติมอะไรเพื่อรักษาชีวิตเขาไว้เพื่อเป็นผลผลิตของเรา
ใช่
โกโก้นี่มีอายุกี่ปีครับ
ก็ประมาณ50 ปี
50 ปีนะ
ครับผม50ปี
หมายความว่าต่อจากนี้ไปถึง50 ปีเนี่ยเราจะมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เพิ่มไปเลย
แต่ถ้าตอนนี้มันเกิดเหี่ยวแห้งตายไปอีก50 ปีใครจะมาเลี้ยงดูเราถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ยางเราก็จะกรีดไม่ไหวแล้ว
ใช่
เราก็ถือว่าโกโก้จะมาพัฒนาแทนยางของเรา
แทนยางได้เลยแหละครับผม
ครับเอาละครับ หลังจากมาใช้ตั้งแต่มีนาตอนนั้นโรครุมเร้าอย่างที่ว่ามาฉีดไปกี่ครั้งพ่นอัตราส่วนยังไงบอกให้ผมฟังโดยละเอียดเถอะ
อัตราส่วนก็ข้างซองของเขานั่นแหละช้อนเล็กต่อน้ำ20
โอเค
ลิตร
20 ลิตร
ฉีดมาครั้งหนึ่งประมาณ15 วัน
ทำไมเราคิดว่ามา15 วันครั้งมันจะพอเหรอครับทำไมไม่เอาถี่หน่อยเพราะว่าโรคมันรุมเร้าขนาดนี้
มันไม่ค่อยมีเวลาด้วย
เวลา
อ๋อเป็นเรื่องเวลา
ครับผมเพราะเกี่ยวปาล์มด้วย
โอ้ทำหลายอย่างทั้งไปเกี่ยวปาล์มด้วยนะครับทำสวนยางด้วย
กรีดยางด้วยใช่
แล้วก็ดูโกโก้ด้วย15 วันครั้ง15 วันครั้งเนี่ยเห็นผลครั้งแรก15 วันแรกหรือ15 วันถัดมาครับที่เราเห็น
ประมาณ1 เดือน
ก็หมายความว่า15 วัน2 ครั้งพอ1 เดือนปุ๊บสิ่งที่เราสังเกตได้ตอนแรกว่าใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการฉีดพ่นเนี่ยอะไรที่เปลี่ยนแปลงและเห็นได้ชัดสุดครับ
ลำต้นเปลือกลำต้นจะพองขึ้นมาแล้วก็ดอกเริ่มออกผลก็เริ่มติดใบก็เริ่มเขียว
อะไรอีกครับ ถูกใจละ
เริ่มถูกใจแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะจากต้นที่ว่าแห้งแห้งก็มาเริ่มพองเริ่ม
พอมึงเรื่องขยาย
ปลี เริ่มขยายออกมาแล้วดอกก็เริ่มออกไม่ร่วงพอได้ก็ฉีดซ้ำอีกทีนึง
ก็ผ่านมาเป็น 3 เดือนแล้ว
เริ่มบาน ครับผม
นี่มิถุนาเข้ามิถุนาก็ถือว่าสิ่งที่ตอบโจทย์ของเราที่เรากำลังค้นหาอยู่
ใช่
นะครับวิธีการพ่นเนี่ยเราพ่นยังไงครับ
ลงดินตั้งแต่นั่นดินยันยอดเลย
ดินยันยอดเลยนะครับ
ครับผม
ถือว่าทำให้เห็นภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลง
ใช่
แต่เห็นว่ามีส่วนหนึ่งเปรียบเทียบเองด้วย
ใช่
มีส่วนที่เราใช้คู่หูมหัศจรรย์และอีกแปลงหนึ่งไม่ใช้เลย
ไม่ใช่
มันแตกต่างกันยังไงเอาอย่างนี้กันแล้วกัน
อีกซีกหนึ่งต่างๆเขาก็ มันก็ผมว่าไอ้นู่นก็ต้นมันยังแห้งอยู่นะดอกก็ไม่ค่อยติด ลูกก็ไม่ค่อยออกให้ดอกก็ไม่ค่อยออกลูกก็ไม่ค่อยติดนะและใบก็ยังเหลืองๆอยู่
อ๋อ เราก็เปรียบเทียบเองเลย
ก็เปรียบเทียบตัวเองเลยด้วยตัวเองเลยเราลองเปรียบเทียบระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เราใช้ดูว่าใช้ตัวนี้และมันจะเหมือนกันมันดูจะ
ไม่ไป
มันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม ตกลงมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
เยอะเลย
ครับผม
ไอ้ข้างที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์นี่เปลี่ยนแปลงเยอะกว่าข้างนู้น
เปลี่ยนไปเยอะเลยเปลี่ยนไปเยอะเลยแหละ
ครับก็เป็น
<laughs> ว่านี่ก็ดีใจด้วยพี่น้อยเดี๋ยวยังไงก็เข้ามาดูอีกทีนะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
แล้วก็สั่งปุ๋ยทางดิน
อันนี้ก็ แล้วก็สั่งปุ๋ยทางดิน
ตอนนี้สั่งหญิงเกษตรมาแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ตันหนึ่ง
ตันนึง
ตันหนึ่ง
ครับผม
จะมาใช้หญิงเกษตรละทีนี้นี่ก็จะเป็นด็อกเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับที่ศึกษาเองวิจัยเอง
ลอง คือไม่
รู้ด้วยตัวเองเลยนะครับว่า
คือศึกษาด้วยตัวเองอ่ะไม่บอกว่า
ไม่ไปดูคนอื่นเลย
ไม่ศึกษาใครด้วย
ทำแปลงทดลองขึ้นมาเองแล้วก็แบ่งเป็นสองข้าง
ครับผม
คนละครึ่งเลยอันหนึ่งใช้
คนละครึ่งเลยแบ่งละครึ่งเลยลองแบ่งครึ่งเลยว่าจะมันจะได้ผลจริงไหมก็
แต่ก็เห็นมาแล้ว
เห็นมาแล้ว
ว่า
ประสบมาแล้วใช่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยแหละ
นี่แหละครับท่านที่เคารพครับเห็นความสำคัญว่า ทดลองด้วยตัวเองไม่ดูใครรู้จักใจตัวเองรู้จักสำนึกของความเป็นเกษตรกรที่สามารถทำและรู้ด้วยตนเองอันจะเป็นประโยชน์ในความยั่งยืนถ้าเราทำอย่างเนี้ยโกโก้เนี่ยมันมีแหล่งรับซื้อแน่นอนไหมครับ
แน่นอนเพราะ
ตอนนี้เขามาซื้อเราเนี่ยมันมีการซื้อขายกันยังไงครับ
ก็ชั่งกิโลเก็บชั่งกิโลขายนี่แหละ
มันกิโลละเท่าไหร่
ช่วงนี้12 บาทกิโลละ12 บาท
12 บาทนี่มันสักกี่ลูกกันครับ
ประมาณ3 ลูก
3 ลูก12 บาทก็ถือว่าไม่ธรรมดาสิเพราะมันออกทั้งปี
ใช่มันออกให้ทั้งปีเลยแหละถ้าออกแล้วมันออกทั้งปีเลยแหละเรื่อยๆเลยแหละ
เรื่อยๆก็ถือว่าเหมือนกับยางได้เงินทุกวัน
ครับ ได้ใช่
ถ้าเรากรีดทุกวันก็ได้เงินทุกวันแล้วเขามารับเนี่ยเขาไปทำยังไงต่อสมมติว่ามันเม็ดมันเนี่ยเขาจะไปทำยังไง
ปอกเปลือกออกแล้วก็ไปหมักใส่ถังแล้วก็หมักอาทิตย์นึงแล้วก็ล้างแล้วก็ถ้ามีตู้อบเราก็อบเลยถ้าว่าไม่มีตู้อบปั๊บเราก็ใช้แดดเรานี่แหละตาก3 แดด
ก็ไปทำผลิตภัณฑ์เป็นผงโกโก้ต่อไป
เป็นผงโกโก้ไปแล้วเป็นผลิตภัณฑ์โกโก้นั่นแหละโกโก้
แล้วก็ไปส่งโรงงานทำช็อกโกแลตบ้างต่างประเทศบ้างเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับน้ำหนักผลมันดีขึ้นไหมจากเมื่อก่อน3ลูกก็จริงแต่ขนาดนี้มันผลมันมีการขยายขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับผม ใช่ใช่ใช่ แต่เริ่มขยายเริ่มน้ำหนักดีขึ้น
ไม่แน่อนาคตอาจจะ2ลูกกิโลก็ได้
ก็ยังไม่แน่
ไม่แน่ถูกไหม
ครับผมยังไม่แน่ยังไม่แน่
ถ้าเราบำรุงต่อเนื่องใช้ 3เกลอเวอร์แพนบำรุงอย่างต่อเนื่องผมคิดว่าพี่พรมั่นใจเพราะว่าศึกษาด้วยตัวเองเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมา
ใช่ ใช่
นี่ก็คือสิ่งที่พี่พรนะครับอยากให้นักปลูกโกโก้ได้ศึกษาจากสวนนี้เป็นตัวอย่างโกโก้ในสวนยางนะครับ
ครับผม
ในฐานะของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับโกโก้ในสวนยางบ้างครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ ของนพรนี่ใช้คู่หูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นสามเกลอแล้วใช้ได้ผลจริงค่ะนี่การันตีของเราใช้ได้ดีจริงก็อยากจะเปิดใจ เชิญชวนพี่น้องที่ปลูกโกโก้ค่ะมาศึกษาที่สวนนพรได้เลยค่ะแล้วก็มาดูว่าวิธีการของเรานพรแกใช้ยังไงได้ผลผลิตยังไงอันนี้รับประกันได้ค่ะแหล่งขายก็นพรก็การันตีแน่นอนเลยค่ะ
โอ้โหในฐานะที่นพรพี่พรหรือว่าของลูกหลานเรียกอาพรอะไรก็แล้วแต่นะครับจะพูดยังไงกับผู้ที่กำลังเริ่มต้นเหมือนกับเราแล้วก็ลองด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองนะครับเกี่ยวกับโกโก้ในสวนยางอย่างนี้ครับเรียนเชิญครับ
ก็ถ้าอยากจะปลูกอยากอะไรก็มาศึกษาได้เลยเรามาถามได้วิธีปลูกยังไงทำยังไงก่อนแนะนำเพราะว่าเราก็ไม่มีคนแนะนำหรอกแต่ว่าเราก็ศึกษามาด้วยตนเองว่าลองทำดูทำแบบนี้แบบนี้ดูที่ว่ามันจะได้ผลไหมก็เลยได้ผลก็เนี่ยถ้าใครอยากดูใครอยากมาชมก็เชิญครับผมเชิญ
และภูมิใจในผลิตภัณฑ์สามเกลออย่างไรบ้างครับ
ก็ภูมิใจที่ว่าเรามาใช้แล้วก็ได้ผลดีแล้วว่ามันเพิ่มผลผลิตให้เราด้วยและก็ได้ยั่งยืนอาจจะยั่งยืน
โอ้โห
ยั่งยืนค่ะยั่งยืน
อีก50ปีต่อจากนี้ไป
อาจจะยั่งยืน
พี่พรอายุ120ปี
<laughs>
ก็ยังมีเงินใช้ตลอดเวลาจากโกโก้ถูกไหมครับ
จากโกโก้ครับผม
และนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบครับของผู้ปลูกโกโก้ในป่ายางแห่งบ้านป่าบอนตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนครับ จังหวัดพัทลุงเขาบอกว่าทำแบบนี้ทดลองด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองและก็เห็นผลด้วยตัวเองจากการใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งทำให้พี่น้องนั้นใช้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตที่เห็นนี้ก็คือหมายว่าเพิ่มผลกำไรในอนาคตอันไกลนี้เรียกได้ว่าเป็นความยั่งยืนของพี่พรอย่างแท้จริงวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับความยั่งยืนนี้อีกหลายๆส่วนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ